สบายดีพี่น้องพุทธพุทธทุกคนพี่น้องค่ะมื้อนี้ออกมาย่างเล่นชายหาดกันพี่น้องป้าดตัว อันนั้นแมงอย่างนี้พี่น้องนี่แมงกะพรุนบอกพี่น้องค่ะระวังนะไลออนนะไม่เข้าไปใกล้นะลูก
Why?
ว้ายพูดอะ
But
หลายคักพี่น้อง แสดงว่าลมไก่แหงคลื่นแหงซัดเข้ามาในพี่พุทธพี่น้องค่ะ หลายคักเห็นบ่พี่น้องเปิดดิโต พูดนะ โอ้พี่น้อง หลายหลายพี่น้องค่ะอืม เพิ่นฮ้องแมงกะพรุนอย่างสาวบนก็บ่ฮู้เด้อเนาะพี่น้องค่ะแต่ฮู้แต่ว่าอันนั้นเป็นแมงกะพรุนแต่บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์หยังหั้นนะพี่น้องโอ้ยบักกะหลายพี่น้องค่ะ เต็มอยู่ชายหาดอยู่ น้ำคลื่นแหงซัดเข้ามาเด้เนาะพี่น้องนี่ แสดงว่าลมไอ้ลมแหงคลื่นแหงนี่ซัดเข้ามาแล้วกันขยะก็เต็มนี่พี่น้อง แล้วไม่จับนะลูกนะ จับไม่ได้นะคะ นะ โอ้พี่น้องเอ้ย แต่หาดอื่นบ่ฮู้มีบ่เนาะแต่หาดนี่อัน มีมือนี่หาดเป็นห้องหาดอย่างฮู้ล่ะพี่น้องค่ะ วงหมาดบ่ท่านสบนห้องผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสบนไปเช็คเบิ่งในแมปเนาะว่าซื้อหาดหยังเนาะพี่น้องค่ะ แต่ว่าหาดอื่นบ่ฮู้สิมีบ่หั่นนะแต่หาดนี้มื้อนี้มีแสดงว่าคลื่นแหงซัดเข้ามาเล่นน้ำเล่นหยังกันระมัดระวังกันเนาะพี่น้องค่ะ สองหนุ่มเพิ่นก็ได้เล่นว่าวพี่น้อง ลูกชายอยากออกมาเล่นว่าวมื้อนี้ ด้านครับ โอ้ น้ำพี่น้องค่ะคอนโดริมทะเล <laughs> เอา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  เฮ้ย คอนโดได้งามเนาะพี่น้องค่ะนะมีม่องให้ย่างดูม่องอันพุ่นนะกลางอากาศพุ่นนะ ม่องให้ย่างเล่นชมวิวกลางอากาศเลย เป็นสะพานแขวนเนาะคล้ายๆคือสะพานแขวนเลย น่าสิ บ่แน่ใจเพิ่นให้น่าสิให้ย่างเล่นได้บ่เนาะค่ะ เชื่อมระหว่างสองคอนโดใส่กันเนาะพี่น้องค่ะ น่าจะเป็นคอนโดเดียวกันแต่เพิ่นเฮ็ดเป็นแยกออกไปเป็นสองคอนโดเนาะพี่น้องค่ะ แล้วอันกัน <laughs> <laughs> เออเนยทำอะไรลูก วิ่งมาหาพ่อเร็ว เอาเนย <laughs> แล้วอันก็เลย วิ่งมาหาพ่อเร็ว โอเคเนาะพี่น้องค่ะคลิปนี้จะขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะพี่น้องค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมนะคะเนาะทุกๆกำลังใจพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะทุกคน